ทักทายมวลมิตรสหายทุกคนนะครับ เวลานี้ก็หิมะตกนะครับผม รถเราก็จอดตรงนี้นะฮะ มันบอกว่าจะตกแปดโมงมันก็เลยมานิดหน่อยนะ แต่ตกจริงครับผมวันนี้นะฮะ สหรัฐอเมริการัฐมินนิโซตานะฮะวันนี้หิมะตก มันจะตกตอนนี้มันสักสิบโมงนะฮะ มันจะตกไปจนถึงนู่นนะครับผม ถึงหกโมงเลยนะฮะ เยอะแน่นอนนะถ้าแบบนี้นะ แย่เลยนะ มันอากาศหนาวนะฮะ ลบสิบหกองศานะ ถ้าตกแล้วหิมะมันจะดีขึ้นนะ โดยมากเนี่ย มันจะอุ่นขึ้นนะครับผม นะครับ นะฮะ ตกแล้วนะครับผม ถนนก็จะลื่นนะฮะ การตกแบบนี้ต้องระมัดระวังนะครับผม นะครับ ก็ทักทายมวลมิตรสหายทุกคนนะครับผม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ อันนี้จะเอาลง YouTube หน่อยนะครับผม นะครับ สหรัฐอเมริกานะฮะ รัฐมินนิโซตา เหนือสุดติดแคนาดานะครับผม รัฐหนาวที่สุดนะฮะ นะครับ วันนี้หิมะตก ตอนนี้สิบโมงอยู่ ตอนเช้านะฮะ มันจะตกไปจนถึงนู่นนะครับผม นะฮะ ตกไปจนถึง หกโมงเลยตกทั้งวันนะพูดง่ายๆนะฮะ แย่เลยนะครับผม นี่รถเรานะฮะ รถเรา นะครับผม ออกไปนอกไหมครับ เอาเดินไปนิดหน่อยนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ลงนะฮะ นะครับผม หิมะตกนะครับผม ธรรมดานะฮะ หิมะ หิมะตก เป็นธรรมชาตินะครับผม นะฮะ โอเคนะ แค่นี้ก่อนครับผม เอาจากเห็นหน้าไม่รู้ ลองดูหน่อย ไม่เห็นนี่ อ๋อ นี่มันอันนั้นนะ ถ่ายรูปได้ อันนี้ถ่ายรูป อันนั้นอะไรไม่รู้นะ กลับกล้องไม่รู้อยู่ตรงไหน คงไม่ต้องกลับแล้วนะครับผม แค่นี้ก่อนนะ โอเคนะฮะ แค่นี้ก่อนครับ หิมะตกแล้วนะครับผม บ๊ายบายนะครับผม